และในวันนี้ killer ที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่น มันก็มาถึงคิวแล้วครับ นั่นก็คือเจ้า The Dredge คือเจ้า The Dredge เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมพูดตรงๆว่ามันหาวิธีเล่นให้เก่งค่อนข้างยากนะ วันนี้ผมเลยจะเอา perk ที่ค่อนข้าง support กับตัวมันมานะครับสำหรับ perk ที่ผมจะเอาไปนั่นคืออุ้งมือมังกรนะครับเวลาที่ sur มันปั่นไฟเอาไว้แล้วเราไปกระทืบเครื่อง sur คนแรกที่มาแตะเครื่องเนี่ยเขาจะติดสถานะปอดกำบังนะครับก็คือโดนเราตีทีเดียวล้มนั่นเองเป็นเวลา 60 วินะก็ perk นี้มันเป็น perk ที่เราสามารถทำ one hit down ให้กับ sur ได้แบบตีทีเดียวล้มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนมากที่ perk ที่ผมเอาไปเนี่ยจะเป็นทำให้ sur เนี่ยโดนตีทีเดียวล้มล้วนๆเลยนะครับ อันที่ 2 คือตัดสินใจ perk ของเจ้า The Hack นะครับ เวลาที่เราแขวน sur ได้ใช่ไหมแล้วเราเอา sur ไปแขวน แล้วจากนั้นเนี่ยเราออกจากเสาไกลๆปุ๊บมีคนไปช่วยนะ แต่ต้องย้ำว่าเราต้องออกจากเสาไกลๆนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆ perk นี้จะไม่ติดนะครับเนี่ยมันบอกว่าเราต้องออกอยู่ไกลเสา 32 เมตรนะครับ คือหลังจากที่เราออกไกลเสา 32 เมตรเนี่ยคนที่มาช่วยคนที่อยู่บนเสาเนี่ยเขาจะติดสถานะปลอดกำบังเหมือนกันนะฮะก็คือโดนตีทีเดียวล้ม แล้วก็ perk นี้ผมชอบมากครับก็คือ perk ของลิน the Spirit นั่นเองก็คือที่ดินผีสิงนะครับเวลาที่ sur ทำลายโทเทมคำสาปอันนี้เนี่ย sur ทั้ง 4 คนจะติดสถานะโดนตีทีเดียวล้มเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโทเทมนี้พังไปครับ perk นี้ครับมันยังอยู่ครับคำสาปรู้จักตายนะฮะก็คือความสามารถของเจ้า perk นี้จะถูกย้ายมาไว้ใน perk นี้นั่นเองก็ดีมากๆนะครับแล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปคือเริ่มเกมมาจะมืดทันทีเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็ดีมากๆนะแล้วถ้าเกิดใครที่มันแบบเวลาที่เราวางซากเอาไว้อะวางหลุมดำไว้ เวลาที่เราจะ warp กลับมาที่หลุมของเรา มันจะมี sur คนนึงแบบบางคนมันอาจจะวิ่งป่วนอะแบบวิ่งมาเหยียบหลุมของเราเนี่ยมันทำให้ cancel skill เราได้ด้วย ถ้าเกิดใครที่วิ่งมาเหยียบหลุมของเราเนี่ยเขาจะติดสถานะหมดกำลังนาน 15 วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ add-on อีกชิ้นหนึ่งก็คือตุ๊กตาชำรุดนะครับเวลาที่เข้าพลบค่ำนะตอนมืดนั่นเองมันจะทำให้มืดนานขึ้นอีก 20 วิครับทำให้เราเก่งมากขึ้นตอนมืดๆเนาะมันก็แบบยิ่งมืดนานเราก็ยิ่งเก่งมากครับมาดูกันดีกว่าว่าเจ้า The Dredge ใน skin ของจุนจิอิโต้นะฮะสรุปเขาอ่านว่าจุนจิอิโต้หรือว่าจุนจิอิโตะนะฮะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า skin นี้ผมค่อนข้างชอบนะผมรู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวมันมีความแบบมันดูดีกว่าทุกตัวที่มันทำอ่ะเอาจริงๆส่วนตัวผมชอบนะฮะแต่ว่าผมจะได้ดีแค่ไหนก็ไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ Let's go โอเคครับด่านนี้สำหรับเราก็คิดว่าน่าจะเล่นไม่ยากนะเราเกิดซ้ายล่างจะไปคุงไปขวาเราเกิดเป็นขวาล่างนะครับ sur น่าจะเกิดบ้านใหญ่จากการคาดเดาของผมนะครับแล้วเจอเลยมีคนวิ่งไปทางนั้นนะวิ่งขึ้นข้างบนจ่ายเลยไหมเพื่อนไม้เมยไม้เมยคมโอเคพับเลยหรือเปล่า ไล่ต่อครับ ไม่พับด้วยนะไม้เมย เปิดไปก่อนหนึ่งทีครับผมเปิดไปก่อนหนึ่งทีครับผม โอเค เล่นลายนี่หรอ วิ่งไปไหนอะสไตล์ขอบ map ซะแล้วครับผมคนนี้ ยังไง สไตล์ขอบ map สไตล์ โอเคครับเดี๋ยวเราอุ้มเลยฮะ อุ้มปุ๊บเดี๋ยวเราจะแขวนแถวๆ โอ้โหมีเซอร์อยู่ตรงนี้นะเนี่ยเดินออกไปทางซ้ายมือเมื่อกี้ฮะ โอเค อันแน่ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะกระทืบเครื่องนี้เอาไว้นะเรามีกรงเล็บมังกรอยู่ โอเคทืบไปแล้วครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้นะ เราทำลายก่อน แต่ไม่มีตู้อยู่แถวนู้นเลยว่ะ มีการกรีดกราดกันเกิดขึ้นแล้วครับผมไหนใครกรีดครับคนเจ็บวิ่งออกไปทางขวาเช็คซ้าย รอยเท้าแล้วอยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ไงตัดสินใจ perk ตัดสินใจมันก็ perk ทีเด็ดเหมือนกันบอกให้ เวอร์ถอนเสาเลยเหรอ กูก็ไปแขวนเสาต้นอื่นโอ้โหตีเดียวกันปะเนี่ยมาถอนทรงถอนเสาให้กันเวอร์อุ๊ยโอ้โห เครื่องใกล้ๆเราเลยครับเมื่อกี้เราปั่นเสร็จไปแล้วเครื่องนึง ทำลายกรประตู เสร็จมาน่าจะวิ่งมาลายนี้ครับรอยเท้าอยู่ตรงนี้ โอเค น้องๆรอดูนะ แน่ นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งเทือ โอเค เฮ้ยมีคนช่วยเกิดขึ้นแล้ว perk ตัดสินใจเรามาแล้วฮะ แต่เครื่องนี้ก็จะเสร็จนะเนี่ย ไม่อยากทิ้งเครื่องนี้เลยอ่ะใครมาปั่นครับ ค่อนข้างยากนะเอาจริงๆ คือลายนี้ค่อนข้างยากเลย โอ้เว้ยมาเล่นลายนี้งั้นจะโดนตีก่อนทีนึงตอนนี้เขาเจ็บกันอยู่นะฮะน้องๆขอทั้งคนทั้งไม้ได้ไหม เนี่ยติดหลังแล้วเนี่ย ทั้งคนทั้งไม้สวยครับผมผู้ชมสวยเลยครับผม ไอ้เชี่ยกดผิดจะว่าไปตู้ จะว่าไปตู้อะดิ ตรงนี้มีคนปั่นปะวะ เฮ้ยมีเสียงเจ็บอยู่ผมว่าน่าอยู่ใต้เท้าเรานะฮะ นี่ไงโอเคเจอ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อน เมื่อกี้เราวาง skill เพื่อหลอกเฉยๆนะจากนั้นเราเดินมาตีเอานะไม่มีคนทำลายโทเทมเลยเหรอวะ โอเค เพิ่งบ่นกันอยู่ map นะไม่มีใครทำลายโทเทมเลยแต่โทเทมที่ทำลายไปมันอันนี้เด้ เฮ้ยเวอร์ละ ไปเวอร์ละไอ้นี่ไปเวอร์แล้วไปเวอร์แล้วไปเวอร์แล้ว อุ้มเลย โหมันแข่งเครื่อง เฮ้ยตัดสินใจเราทำงานนะเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นโอเค ดูลายก่อนนะน่าจะวิ่งไปแถวบ้านเล็กผมคิดว่านะ ไปตู้นู้นเลย ผมมาตู้นี้เอ้ยมี ตุบตับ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 ดับปักกิ่งอะดิ ตุบตับตุบตับมาดีแล้วเรามาลายถูกไง ถ้าเรามาลายถูกมันก็สบายครับชีวิตอะ คือถือว่าดักลายสวยมากเลยนะช็อตเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตรงเครื่องตรงนู้น มาแล้วครับผม ไม่มีเลยว่ะ ออกมาก่อนแล้วกัน เอ้ยนี่ไง สวัสดี เจ้าเห็ดหยังอยู่ตรงนี้ พี่ไงเราไม่ได้กระทืบเครื่องเลยนะ แต่ข้างหน้าเหมือนจะมีไม้อยู่แผ่นหนึ่งนะแต่ว่าใช้ไปแล้วอะดิเพื่อนมันใช้ไปแล้วอะดี เอาโอ้โห double tap เลยอย่างงี้ double tap คมคม double tap คมคมจังหวะตีแล้วเราโรยตัวลงมาพอดีฮะจังหวะ timing คือเป๊ะมาก แขวนปุ๊บ เครื่องตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูลองไปดูเครื่องตรงนู้นก่อนเฮ้ยตรงนี้ก็มีรอยปั่นนะเนี่ย เครื่องตรงนู้น เฮ้ย มีโทเทมบูนนะดิ แต่ผมอยากกระทืบเครื่องตรงนี้ว่ะผมว่าน่าจะมี something โอ้ยโอ้โหมีคนช่วยแล้วแต่ว่า perk เราไม่ติดนะฮะเพราะว่าด้วยความที่แบบเราอันนี้ไปแล้วอะ มีคน ได้ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมได้น้องๆรอดูเลยฮึบแน่เหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมหนาเตอเหรอ วัดเชิงกันหน่อยวัดเชิงกันหน่อยวัดเชิงกันหน่อยเพื่อนวัดเชิงกันหน่อย เฮ้ยบูนผมพังไปยัง เอ้า เดี๋ยวนะโอเคเอ้ยมันพังโทเทมผมถ้ามันพังโทเทมผมแล้วก็ ถ้ามันพังโทเทมผมแล้วก็คนอยู่แถวนี้ก็ อุ้ยโอ้โหสวยอะเด้ เวอร์ โทเทมผม พับอย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวทีเนี้ย ใช่ปะล่ะ สวัสดี surprise motherfucker surprise motherfucker surprise เลยฮะ โอเคมีคนทำลายโทเทมผมก็โดนผมไปก่อน เดี๋ยวเราจะ เครื่องได้เยอะนะเนี่ยเป็นเล่นไปนะฮะ เดี๋ยวเราทำลายโทเทมตรงนี้ด้วยครับ เราสาย one shot one kill เซอร์ปั่นไป2เครื่องผมว่าเอ้ยอ้าวแต่แตกไปแล้วคนหนึ่งอะดิ ทำลายโทเทมบูนต่อฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเช็ค แน่แน่โอเค ทึบเครื่องก่อนครับเราไม่ต้องรีบนะเราเคลียร์พื้นที่ก่อน เราเคลียร์พื้นที่เราเล่นง่ายสุดก่อนตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะรอคนมาปั่นเครื่องนี้ต่อนะน้องๆดูมันจะมีคนมาปั่นปะ มีคนมาปั่นแล้วครับผม เฮ้ยกดผิดไอ้เชี่ย รอยเท้า ไหนคนไหนมาปั่นเครื่องผมเมื่อกี้ติดสถานะโดนตีทีเดียวล้ม คุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่าครับ แต่มันเข้าไม้ทันนะเดี๋ยวตรงเนี้ย โอเคสวย balance หรือเปล่าถ้าไม่มีคือแตกนะครับผมผู้ชม ยังไง ฉีกโอ้โหเป็นงานเกินฉีกเหรอ ฉีกโซนเหรอ เฮ้อ อุ้ยโอ้โหเหลือเชื่อ ผมหมดเลย perk กูหมดแล้ว นี่ฉีกเห็นไหมเวลาเนี่ยอันนี้คือ step คนเล่นเป็นเลยนะเขาจะฉีกออกอย่างนี้ เป็นเล่นโห perk อุ้งมือมังกรกูไม่ได้ใช้เลยเอ้ยยังติดอยู่เว้ย perk อยู่นานอยู่นานผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย ผมนึกว่า perk ผมหมดแล้วเนี่ย โอเคครับแขวนครับ เฮ้ยเฟิงหมิ่นครั้งแรกเลยเหรอ ตรงนู้นเปล่า มีเสียง มีเสียง แต่มีคนเจ็บอยู่โอเคผมเห็นแล้ววิ่งออกขวาไปนะฮะเมื่อกี้ คนเจ็บวิ่งออกขวาไป เหมือนไม่ได้มาช่วยนะเหมือนวิ่งขึ้นข้างบนนะ โอเคถ้าอย่างนั้นผมยังไม่ไปนะ ผมดูคนนี้ก่อน เห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นนะครับผมเห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะครับนี่อุ้งมือมังกรของผมเป็นไง perk ทีเด็ดเลยครับอุ้งมือมังกร เรามาแล้วตัวเองเจ็บอยู่ซะด้วยดิประเด็น เอายังไงบล็อกให้เพื่อนเหรอ อยู่จน Borrowed Time หมดได้นะ อยู่จน Borrowed Time หมดได้นะ ไม่ติด ไป step ขอบ map อุ้ยนักแข่ง ไปขอบ map ซะแล้วไปขอบ map ซะแล้วไง ไปนักแข่งซะแล้วไง เอากันขึ้นมาแล้วฮะ แต่ตรงนั้นไม่มีตู้ให้ผมไปเลยนะเนี่ย เขาต้องแข่งเครื่องนะ มีเสียงโอเคมีรอยเท้า โอเคครับผม ผมจะเล่นอย่างนี้นะผมจะปล่อยร่างปลอมไว้อย่างนี้นะ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วเราก็แขวนคนนี้ครับเพราะว่าพอเราแขวนคนนี้เสร็จเนี่ยต่อให้เขาไปช่วยกันเสร็จเนี่ยเขาต้อง regroup นะฮะ โอ้โหแล้วห้องวีตรงนี้แล้วเราได้คุมเครื่องนี้ได้ด้วยครับอย่างนี้เราจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะ เอาดิ The Dredge The Dredge ใครบอกมันเก่งแค่ด่านเดียวไม่จริงฮะ เดี๋ยวเราก็ทืบเครื่องนี้เสร็จ ไม่รู้ว่าเขาฮิวกันเลยหรือเปล่านะ โหมันตามมันล็อกถึงตรงนี้เลยเหรอ เราตีคนนั้นล้มขอบแมป โอเคเจอครับ จะผ่าวิ่งวนเหรอเอาดี ไม่สไตล์วิ่งวนซะแล้วไงมีคนกำลังวิ่งไปทางนู้นเห็นปะ โอเคผมว่ามาดักครับ ผมรู้ว่าเขาจะเข้าเครื่องนี้นะฉะนั้นนะผมจะดักเลย อู้ โอเค ไม่เป็นไรครับเคลียร์ตู้ชิวๆนะ ตราบใดที่เขาเข้าเครื่องนั้นไม่ได้ก็สบายๆครับหวานๆ เฮ้ย มีเสียงอยู่ข้างบนโอเครู้เรื่อง ชิวๆครับตอนนี้ เราไล่พังตู้เคลียร์โซนเล่นได้ครับ เราเลือกจุดที่เราจะเล่นได้ โอเคไม่เป็นไรครับปล่อยครับ <laughs> นี่ขนาดผมว่าผมเคลียร์ตู้แบบเยอะแล้วนะเนี่ย เคลียร์ตู้ไปเยอะมากนะ สวัสดีครับ baby Where are you going ตายยากคมๆคนนู้นล่าสุดเห็นวิ่งไปลายนู้นนะ เราเล่นแบบใจเย็นนะ รอยเท้า รอยเท้า โอเค หลอกไฟคมๆไปก่อนนะน้องชาย ไม่มีให้ใช้ไม่มีให้เล่นนะเด็ วิ่งฉีกสไตล์คนเล่นเป็นครับเขาจะวิ่งฉีกนะ เข้าใน ออกนอก ก้าวข้ามความเจ็บปวด ไม่มีหมายเรียบร้อยครับจีจีเพื่อนถือว่ารับมือกับเดอะเดทได้ดีแล้วเอาจริง นี่จะตายยากเข้าไม้ไม่ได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 ้ พี่รู้ทันนะเด พี่รู้ทันนะเด จะมาตายยงตายยากเข้าไม้พี่รู้ทันหมดแหละน้อง พี่ก็เล่นเซอร์มาเยอะ เป็นไง ดูเรสแต่ว่าเขาก็ปั่นได้เยอะนะ ปั่นได้4เครื่องนี่ผมว่าไม่ธรรมดาเนี่ยถือว่าเล่นเก่งนะ เรียบร้อยครับผมแตก แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาน้องเฟิงเลย น้องเฟิงเราตีล้มแล้วแถวนี้ เดี๋ยวเรารอโมลิตึงๆไม่รู้ว่าจะมีลูกองลูกเองหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูโมลิกันดีกว่านะครับว่า The Dredge ใน skin ใหม่มันจะโหดร้ายแค่ไหน ปาดอีกทีนึงจากนั้นครับดูดเข้าไปในหลุมแห่งความมืดมิดในตัวของข้าเรามาเป็นหนึ่งอันเดียวกันดีกว่านะจ๊ะน้อง Survival ที่น่ารัก เรียบร้อยครับผม The Dredge ตัวนี้นี่มันเหลือหลายจริงๆ 32,000อู้ถือว่าแต้มก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับจบเกมก็ GG นะครับเพื่อเป็นมารยาทนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือเปล่านะโอ้มีฮิวตู้นะฮะเอา perk แนนซี่มาด้วยโอ้โหเข็ม2อันนะฮะฮิวตู้อีกอันนึงบูนโอ้โหคือตี้นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ไม่เอาพยาบาลมาเขาก็เอา perk ที่รักษาตัวเองได้มาเหมือนกันนะเอา perk เงียบมาด้วยนะเวลาที่แบบว่าอีกาไม่บินนะโอ้โหถือว่า strong อยู่นะแต่ว่าไม่พ้นมือผมอยู่ดี killer อันดับ1 killer tier S แต่จริงๆตัวนี้ไม่ใช่ tier S นะฮะเป็น tier อะไรก็ไม่รู้ tier แบบผมให้ tier B แล้วกันมันไม่ได้ถึงกับเก่งขนาดนั้นเนาะก็เกมเดียวมันไม่จุใจเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่าครับ let's go โอเคจตุรัสพินาศครับ ด่านนี้หรอ ด่านนี้ผมว่าก็โอเคนะ โอเคบ้านเล็กโทเทมไฟอยู่นี่เซอร์ไม่เกิดฝั่งนู้นก็เกิดบ้านใหญ่เนาะเดี๋ยวเราไปเช็คบ้านใหญ่ก่อนเลยครับผม เช็คบ้านใหญ่ก่อนได้เปรียบ มีรอยเท้า ปล่อยอันนี้รอเลยผมว่าเดี๋ยวมีคนโดดลงมา จากการคาดเดาของผม มันโดดมาลายนี้อะดิ เฮ้ย แล้วโดดลงมาแล้วขอบ map เลยเหรอลูกพี่ ลูกพี่เล่นแบบใดลูกพี่ ลูกพี่เล่นแบบใดครับผม เอาเชือกอดผิดจะกดออกตู้ ตุบตับตุบตับอยู่นี้ฮะตุบตับตุบตับอยู่นี้ จะกด spacebar ออกจากตู้แต่ผมแบบไปกด control อีกทีนึงอะเดี๋ยวเมื่อกี้ กดผิดครับ กดผิดชีวิตเปลี่ยน กดผิดชีวิตเปลี่ยน เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมตีไอ้คนนี้ล้มแล้วทำไมมันมีคน อันนี้วะ มันมีคนนอนวะ แต่ตอนนี้มันติดสถานะเจ็บตลอดเวลา อะไรวะเนี่ยบล็อกเหรอ แขวนโอเคสวย แต่จริงๆป่ะผมเห็นป่ะผมเห็นนะเมื่อกี้หัวขาวๆกูเห็นนะอย่าหาว่ากูไม่เห็นนะกูเห็นอยู่นะเพื่อน แล้วมีคนโดดลงมานะเห็นนะ เห็นนะเอ้ากูเจอสองเลยนะเอ้ายังไงเนี่ยเฮ้ย แบบใด ปล่อยร่างปลอมไว้ก่อน คนนู้นใครวิ่งไปโอเค งั้นเอาคนนี้ก่อน มีรอยเท้านะเห็นนะ มีตาหามีแววไหม จ่ายไม้ฟรีจ่ายไม้ save ไปด้วยฮะตรงนี้ โดนไปก่อนเครื่องหนึ่งไม่เป็นไรนะเซอร์เจ็บไป3คนโดนแขวนไป2ถือว่าคุ้มจัด โอเค เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้ครับ กระทืบไม้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวกระทืบเครื่องข้างบนนะ เผื่อมีคนมาแตะเครื่องเราจะได้แบบได้สถานะอันนี้ด้วยนะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราไปเลย เฮ้ย เป็นเรื่องแล้วไงตรงนู้นใครมาทำลายโทเทมผม ไม่มี หาไม่เจอเห็นใจเถอะนะ เซอร์มันอยู่ไหนหมดวะ เครื่องนี้เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้าวะเด้ รอยชี้อะดาว หลอกไฟคมๆโป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ล้มอะ โทเทมไฟฉัน โทเทมวันนี้ผมมันไม่ทำงานหรอเอาดี ยึกอะไรวะ ยึกอะไรเพื่อนผมนึกว่ามันมีหน้าต่างอันนี้ผมจะไปดัก เมื่อกี้ ผมจะแบบไปดักคมๆผมว่าตีนี้เล่นกันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันสไตล์มันแปลกๆอ่ะ โอเค บ้านใหญ่ วางไปบ้านใหญ่ สวัสดีครับเบบี ทีเดียวล้มหรือเปล่า ฮึบไม่ทีเดียวล้มว่ะแล้วใครเป็นคนมาช่วยมันน่า ยังไงไม่ warp ครับถ้าไม่ warp ก็ปล่อยร่างปลอมครับผมปึ๊บปั๊บ นี่ combo คอมจอยนะฮะตัวนี้เล่นไม่ยาก ตัวนี้เล่นไม่ยากเล่นสบายๆง่ายๆแต่ก็ไม่เหงา โอเคตอนเนี้ย perk เรามีไปมันก็ไม่ค่อยมีผลมากนะเพราะว่า ด้วยความที่แบบมันอันเนี้ยเฮ้ยมีคนภาวนาห้องวี ภาวนาไปก่อน คือถ้าเกิดได้ยินเสียงฟืบขึ้นมาก็คือมีคนภาวนานะ Nope. หุยตึง ได้ ไอ้นี่เอาตึงเหรอ ฉีกโซนนะดิวนที่เดิมไม่ได้เดี๋ยวเจ้าตัวเนี้ยใช่ปะล่ะ เรียบร้อยนะเข้าตรงนี้มึงเรียบร้อยนะเพื่อนเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับผมไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นสำหรับผู้ที่อ่อนแอ โอ้โหไอ้นี่ลูกเล่นมันเยอะนะเนี่ยมันเอาภาวนามา มันเอา perk แบบสวัสดีเพื่อน เอาไง ขอทีนึงก่อนละกันนะครับ เอาไง แขวนเดี๋ยวเราวับไปทันนะเนี่ย ฟืบโอ้โหมันอยู่ใกล้เสาเกินครับมันวับไปไม่ได้อะดิ ดักเลย ดักเลย กูดักพัง วิ่งตามลายกันละสองคนเลยยังไง วิ่งตามลายกันเลยเหรอ ดักหน้าคมๆดักนมค่าดักหน้าคมๆ วิ่ง body block ตึงเฮ้ยมีคนไปปั่นต่อฮะ ทำไมไปวิ่งตามกันอย่างนั้นนะเขามี perk กันนี่หรอ เอา อะไรของเขาวะหน้า ไม่ทันตรงนี้แม่งรอบแม่งไกลไปฮะ มาดิน้อง มาดิครับน้องฟืบ วิ่งทะลุไอ้นี่บล็อกเพื่อนไม่ได้เรื่องน่าจะมีมือถือนะ บล็อกเพื่อนถือว่ายังไม่ผ่านนะ step การบล็อกเพื่อนนี้ยังไม่ได้ อาจจะต้องปรับปรุงใหม่นิดนึง แขวนครับผม แตกไปหนึ่งเอ้ยอยากเล่นเหรอไอ้นี่อยากเล่นเหรอ อยากเล่นโดดหน้าต่าง อยากเล่นก็เดี๋ยวจัดให้ รู้อยู่ว่ามีอ่ะเพื่อน ผมดักเลยดักเลยดักลายตึงๆ ก็รู้อยู่ว่ามีวะโธ่ แล้วเราก็ดักต่อครับ เป็นไง การดักลายการอ่านเกมระดับหมอลำของผมปั่นไป2เครื่องแทงหลัง เอ้าแทงหลังไม่มีด้วยงี้เป็นเรื่องแล้วเพื่อน แทงหลังไม่มีน่าจะดีประมาณไอ้บ้านใหญ่อ่ะได้ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ เดี๋ยวพี่ไปหาเองน้อง บ้านใหญ่ปึ๊บออกเลย บ้านใหญ่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ ไปไหนแล้ววะแน่ ตัวขาวๆ ไอ้นี่เล่นเหมือนโยนเลยเอาจริงปะ แต่ผมอยากทำอะไรสักอย่างน้องๆรอดูนะ ฟึบขี้ขวาปั๊บรอนะรอนะรอนะผมจะกลับไปตรงนู้นนะเอาปล่อยตายโอ้โห ไม่เงยจะใช้ perk ตัดสินใจซะหน่อยอะ ไปไหนแล้ววะ มาแล้วจู้ อะไรอันนี้คือโยนเลยเหรอไม่ไหวอะเด เจอ killer ที่น่ารักอย่างผมมันก็ไม่ไหวอะเด มันก็ไม่ไหวจะเคลียร์ เอามีคนไปแคะโทเทมแต่เอาจริงน่าจะหลุดนะเนี่ยลากมาไกลไปเจ แต่ถ้าหลุดผมก็ไปเฮ้ยสวย รอยเท้ารอยเท้าโอเคเห็นแล้วครับหัวสีม่วงๆนะ หัวสีม่วงๆเมื่อกี้เห็นนะ กระโดดไปก่อนหนึ่งเทือ บู ไปทำลายโทเทมตีทีเดียวล้มซะแล้วไง The Dredge มันก็ตึงใครบอก The Dredge ไม่ตึง ผมเถียงใจขาดดิ้นเลยนะ ไปทำลายโทเทมนะ คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เราไม่จำเป็นต้องไปพังไม้ทุกแผ่นนะครับเราสามารถวาง skill แล้วเราก็เดินต้อนได้อะ เดินต้อนไปเรื่อยๆพอเซอร์มันแบบเห็นท่าไม่ดีปุ๊บมันต้องวัดใจกันนิดนึงด้วย เรียบร้อย มีลูกเองเปล่าฮึบ ไปเพื่อนไม่มีลูกเองก็โดนพี่โมลิซะดีๆเป็นไง จิ้มพังจิ้มพังจิ้มข้างหลังแล้วก็ปาดอีกทีนึงแล้วจากนั้นก็กลืนกลิน นี่มาเป็นหนึ่งเดียวกันดีกว่าเราเป็นคนคนเดียวกันเรียบร้อยครับผม The Dredge มันต้องเล่นแบบใจเย็นๆนิดนึงนะแต่ว่าตี้เนี่ยผมว่า perk มันดูโยนๆยังไงไม่รู้อ่ะมันมีคนเอาผูพังมาเนี่ยไม่อดควรมาเอา perk นี่มาเอา Boon มาแล้วก็เอาหักมุมมาด้วยแบบอารมณ์เหมือนแบบเริ่มเกมมาผมเห็นมันไปนอนเลยนะน่าจะแบบกัน killer มีล็อกเครื่องนะเอาล็อกเครื่องออกก่อนนะดูดิมันจะแบบมันจะมาปั่นไฟนะเอด้าโอ้โห perk ถือว่าก็ปั่นเอาเรื่องอยู่นะ perk อะแต่ว่าก็ไม่พ้นเราอยู่ดีครับเรามันฆาตกร TIS นะอยู่ในมือผมเป็นไงน้องๆชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า The Dredge skin ใหม่ก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ